ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านเช่นเคย บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ ปลายฝนต้นหนาว เรียกว่า ฤดูกาล เข้าพรรษาก็ผ่านไปเป็นออกพรรษาแล้ว พระสงฆ์ท่านก็ปวารณา เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ญาติโยมก็ทำบุญ จะเห็นว่าในช่วงของ หลังจากออกพรรษาก็ไปทำบุญกัน มากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของบุญที่เป็นความนิยม ก็คือบุญกฐิน ด้วยความที่เรามีความ เชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อว่าบุญกฐินเป็นบุญใหญ่ ก็เลยทำให้วัดวาอารามต่างๆมีความขวนขวายด้วยดี ทุกวัดวาอารามถ้าหากว่ามีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาครบถ้วน ก็จะเห็น ญาติเห็นโยมนะไปจองเป็นเจ้าภาพกฐิน ทำบุญกฐินสามัคคีบ้าง ทำบุญ ที่เรียกว่าจองเป็นเจ้าภาพด้วยตัวเองบ้างอย่างนี้ กฐินเนี่ยก็ถือว่าเป็นกาลทาน เป็นสังฆทาน เป็นมหาทาน แล้วก็เป็นพุทธานุญาตทาน เนี่ยเป็นกาลทานก็คือว่า จำกัดด้วยการด้วยเวลา มีข้อจำกัด ในช่วง หนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษา ทำก่อนก็ไม่ได้ทำหลังก็ไม่ได้ ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงขึ้น สิบสองขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตั้งแต่วันตักบาตรเทโวโรหณะ ไปจนถึงวันลอยกระทงเนี่ยเป็นกาลทาน ถือว่าเป็นทานที่ จำกัดด้วยการด้วยเวลาเป็นสังฆทาน เนี่ยเป็นทานที่มอบถวาย แด่พระสงฆ์ พระสงฆ์จะเป็นผู้ ที่ ได้ ดำเนินการ นะเป็นเรื่องของในแต่ละวัดวาอารามที่มีพระภิกษุจำพรรษา ข้าวของที่ญาติโยมถวายไปก็เป็นสังฆทาน โดยเฉพาะในเรื่องของผ้าเนี่ย บุญกฐินเนี่ยเป็นเรื่องของผ้านะผ้าไตรจีวรผ้าสามผืนผืนใดผืนหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ สังฆทานเป็นของไม่จำเพาะเจาะจงเป็นของบริสุทธิ์ดุจจะเลื่อนลอยมาโดยนภากาศตกลงในถ้ำกลางสงฆ์ นะ แล้วก็ เป็นมหาทานเป็นทานใหญ่ นะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ในเรื่องของการทำบุญกฐินนั้นเนี่ย มีการทำกันเป็นเอกเริกใหญ่โตเนี่ยมีการชักชวนเชิญชวน บุคคลผู้ที่มาร่วมการร่วมงาน ผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็เรียกว่าได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างที่อยู่ในบทกาลทานสุตตคาถา กาเลททันติสปัญญาวทัญญู วีตมัชราเนี่ยสปัญญาวทัญญูต้องเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญามีปัญญา วทัญญูรู้จักในการพูดการจาวีตมัชราเป็นผู้ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวอย่างเนี้ยก็เป็นมหาทานคือบุคคลผู้ที่ทำบุญกฐินก็ต้องใจกว้าง ใจใหญ่ใจ ที่โอบอ้อมเอื้อเฟื้อเอื้ออารีให้คนอื่นได้มาร่วมในการทำบุญอนุโมทนาบุญด้วยเป็นปัตตานุโมทนามัยเป็นปฏิทานามัยในส่วนนี้ แล้วก็เป็นพุทธานุญาตทานนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเรารู้จักโดยทั่วกันว่า บุญอย่างอื่นเนี่ยต้องไปขอ พระบรมพุทธานุญาตจากพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่บุญกฐินเป็นพุทธานุญาตทานเป็นทานที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตด้วยพระองค์เองเพราะฉะนั้นเราจึงสังเกตเห็นได้ว่าทั่วทุกหัวระแหง ไม่ว่าจะเป็นประชาชนรวมไปถึงสูงสุดคือสถาบันพระมหากษัตริย์ พระองค์ก็ได้มีพระราชศรัทธาในการถวายพระพระกฐิน ที่มีทั้งกฐินหลวงกฐินต้นกฐินพระราชทานดังที่พวกเราได้ทราบโดยทั่วกันเพราะฉะนั้นก็ให้พวกเราทั้งหลายได้อนุโมทนาในส่วนนี้เป็นปัตตานุโมทนาใหม่กับบุคคลผู้ที่ทำบุญทอดกฐินหรือเราเป็นผู้มีโอกาสในการไปร่วมในการทอดกฐินอานิสงส์คุณที่เราจะได้รับก็เป็นที่รักเป็นที่พอใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คนดีก็คบหาสมาคม อย่างนั้นชื่อเสียงเกียรติคุณอันดีงามก็ฟุ้งกระจรกระจายไปเป็นผู้แกล้วกล้าเป็นผู้ไม่เคอะเขินแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้ายังอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขละจากโลกไปก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้มีความภาคภูมิใจกับเรื่องของบุญโดยทั่วกันสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร